สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะมุมกล้องอาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับพี่วันนี้ครับมาเปิดดวงนาคาฮะ15 องค์สุดท้ายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะฮะผมจะเหลือแบ่งปันรุ่นไว้ให้เพียงแค่2องค์นะครับรุ่นละ400 บาทนะครับรุ่นละ350 บาทนะครับจะส่ง50 บาทครับนี่ฮะ2องค์ส่งฟรีครับนะเหลือ2องค์ครับพี่นะ700 บาทพี่มาเอาได้เลยนะครับเหลือ2รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเปิดเลยครับนะทั้งหมดนะฮะ15 องค์นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนั้นก่อนเลยกันนะฮะนี่ เหรียญประมาณนี้ครับนะผมแกะให้ดูนะครับนี่เป็นรายการที่1เลยแล้วกันนะฮะ เหรียญเป็นประมาณนี้ครับพี่นะครับนะทางชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนี่ครับโอ้โหนี่คือเหรียญดวงนาคานี่ครับบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยสวยมากนะครับเลขคนเบอร์36เลยครับพี่องค์นี้เป็นเนื้อ ชุบ 3K ครับนะเงินทองนาคนะครับนี่โอ้โหนะฮะความเส้นความคมนะของพญานาคนะครับนะ นี่ครับเลขคนเบอร์36ครับพี่นี่ฮะหน้าของปู่คมๆอย่างนี้ นะครับ สวยๆเลยครับไม่ต้องแกะซีลก็ทะลุซีลครับความสวยนะครับรายการนี้ครับเนื้อสังกะเทนะครับนะเปิดเป็นปันอยู่ที่น้องที่500 บาทนะครับรายการที่1ครับ ต่อมากันต่อครับพี่รายการที่2ครับ รายการที่2ครับ รายการที่2เปิดออกมาครับ โอ้โหรายการนี้ครับเป็นนวะ เจาะห่วงพี่นี่ครับหน้ากากเงินหน้าหลังครับนี่จัดสร้าง30องค์ในโลกครับ นี่ฮะขออนุญาตตัดให้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมซีนให้ใหม่ครับ นี่ฮะ มาชมความสวยกันดีกว่าพี่ชายนี่ครับ มาชมความสวยความอลังการของเนื้อนวะกันครับโอ้โหพี่ นวะองค์นี้ฮะโคตรเดือดพี่นะครับนะผิวออกอย่างนี้เลยครับหนึ่งสวยเลขพุทธเบอร์25จะสร้าง30องค์ในโลกหน้ากากเงินแท้หน้าหลังครับ รายการนี้เปิดเป็นปันพี่น้องที่500 บาทครับเนื้อนวะนี่ครับ ต่อมาพี่รายการที่3ครับเรามาเปิดกันต่อครับ รายการที่3ครับ รายการที่3เปิดมาเป็นเนื้อ 3K ครับโอ้โหพี่คล้ายๆกันเลยอะไรคล้ายๆกันเลยนะรายการที่1กับรายการที่3ลองเลือกดูพี่ลองเลือกชมดูครับหากชอบรายการไหนปิดเข้ามาได้พี่รายการนี้เลขค้นเบอร์48ครับรายการนี้รับไปครับ500 บาทครับรายการที่3ครับเนี่ยฮะ ถ้ารับ2องค์800พี่จบให้นะครับ รายการที่4พี่ นี่ฮะรายการที่4ครับ หมดแล้วจ้ะพี่นะโดนราคาชุดสุดท้ายแล้วนะครับ รายการที่4เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยักษ์เขียวเหนียวซับลงยาจีวรลุ้นหน้ากากเงิน9องค์ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่เลขคนเบอร์41ฮะหน้ากากเงิน9องค์มาไหมพี่โอ้โหไม่มาครับ ไม่มาแต่สวยครับรายการนี้เขียวเหนียวซับครับเนี่ยรายการนี้พี่เอาไปครับนะ350 บาทพอพี่อุ้ยสีเขียวสวยจริง อุ้ยเขียวสวยเขียวสวยนะยอมรับเลยนะครับ ต่อมาพี่ไปกันต่อครับรายการที่5ครับนะฮะไปกันต่อพี่รายการที่5ครับ รายการที่5ขออนุญาตเปิดมาพี่เฮ้ยอันนี้อะไร รายการนี้อะไรครับพี่นะครับขออนุญาตดูนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อ ทองแดงเถื่อนโบราณ หลังเรียบหน้ากากทองเหลือง เรียบอกนะว่าเพ้นมือหลวงปู่เนี่ยเอ้ยอย่าบอกนะว่า หลวงปู่เซ็นให้ เอาละน่าจริงๆด้วยครับ รายการนี้เป็นรอยจานหลวงปู่ครับ เลขขนเบอร์39ครับหน้ากากอย่างนี้ครับหน้ากากทองเหลืองหรือเปล่าพี่ โอ้โหพี่สวยๆเลยฮะ ต้องตัดแล้วครับนะไม่ตัดไม่ได้แล้วพี่นะ ให้ชมความสวยพร้อมๆกันพี่นี่ฮะโอ้โห สวยจริงฮะรายการนี้ฮะ รายการนี้ครับเนื้อทองแดงเถื่อนโบราณครับหลังจานมือหลวงปู่ครับเลขขนเบอร์39ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่450 บาทครับโอ้โห นะครับมากันต่อลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ ครับเป็นรายการที่6ครับ โทษทีพี่นะครับพอดีขาตั้งมันยังไม่มาครับนะสั่งไปแล้วพี่ หักครับหัก นี่ครับรายการนี้ฮะมีเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่เลขคนเบอร์46นะฮะ โอ้โหรายการนี้ยังสวยเลยครับพี่นะ นะครับไม่ใช่เปื้อนนะครับเป็นรอยผิววันนะผิวเนี่ย รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับนะ ที่250 บาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการที่6ครับต่อมารายการที่7นะครับพี่ชายรายการที่7นะครับ เปิดมาต่อครับรายการที่7เปิดมาเป็นเนื้อผ่านไถโบราณครับ รายการนี้เป็นเนื้อผ่านไถโบราณครับ นี่ฮะ รายการนี้เอาไป300 บาทนะครับพี่ชายนะครับ300 บาทเลขคุณเบอร์25ครับนะฮะต่อมารายการที่8ครับ รายการที่8นะครับขออนุญาตเปิดนะพี่ชายรายการที่8เปิดออกมาเป็นล็อกเก็ตโอ้โห เฮ้ยรายการนี้เป็นล็อกเก็ตครับเลขโค้ดเบอร์40นะครับเป็นล็อกเก็ตฉากปีเตียหลังอุดมวลสารฝังยันดวงครับเนี่ยฮะ โอ้โหเลขโค้ดเบอร์42ครับ ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ครับนะ รายการนี้นะฮะขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ ที่ 450 บาทครับ นี่ฮะรายการที่8นะครับต่อมารายการที่9ครับ รายการที่9ขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เป็นเนื้อขันบาทน้ำมนต์ เจาะห่วงเลขคนเบอร์29ครับโอ้โห สวยจัด นะสวยจัดพี่รายการนี้เอาไป350 บาทพอพี่ชายรายการที่9นี่ครับต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาครับเป็นเลขโค้ดเบอร์167ครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไป250 บาทนะพี่ชายเอาไป250 บาทครับรายการที่10นะฮะต่อมารายการที่11ครับ รายการที่11เปิดมาครับรายการเป็นนี้เหรียญหล่อแร่เหล็กไหลหัวใจ ลั่นนาคราชนะครับโอ้โห รายการนี้เอาไป350 บาทครับนะฮะต่อมารายการที่12ครับ รายการที่2เปิดมาครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเจาะห่วงเลขคนเบอร์36ครับ รายการนี้เอาไปครับพี่นะฮะ300ฮะ ต่อมาพี่รายการต่อไปครับ รายการไปพี่รายการที่13ครับ <coughs> รายการที่13เปิดมาครับโอ้โหเป็นล็อกเก็ตอุดมวลสารประกบ2หน้าครับโอ้โหพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์เบิ้ลเนี่ย เลขค้นเบอร์11ครับเนี่ย โอ้โหสวยจริงรายการนี้สวยจริงล็อกเก็ตประกบ2หน้า รายการที่ผมขอที่500 บาทนะครับ500 บาทพอพี่ชายนะครับมาลุ้นกันต่อไปกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่14ครับ รายการที่14เปิดมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินฮะ เลขค้นเบอร์47นะฮะ อัปปาก้าซาตินเลขค้นเบอร์47พี่รายการนี้ขอ300พอพี่นะครับรายการนี้ขอ300 บาทพอครับพี่ชายนะครับต่อมาพี่รายการถัดไปครับ รายการถัดไปพี่รายการ15รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับ เปิดออกมาครับปึ๊บโอ้โหรายการนี้เป็น 2K ครับเนี่ยองค์ทองลงยาแดงครับเนื้อนี่ฮะโอ้โห สดจัด แบ็คโรเดียม 2K ครับรายการนี้ฮะองค์ทองครับลงยาแดงครับ โอ้โหพี่ตัวนี้สวยจัดเลขโค้ดเบอร์48องค์นี้ผมขอนะผมขอ450นะฮะ สวยๆอย่างนี้ผมขอ450เพียงรายการที่15นะครับนะสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายเนาะ15รายการนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากครับ